สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง psk 1 กันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้ผมอยู่กับคุณ
แล้ว
ทุกคน
โอ้โห เปิดคลิปแบบมุมเดิม เสียงยาว โอเค วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า
อายุเม
ไทโยเม
วันนี้ผมจะมาเล่นด่าน
เม
นี่เลย ด่านโกหก ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันดีกว่า ไปเข้ากัน
ทำไมด่าต้องชื่อว่าโกหกด้วยครับ
นั่นแหละ
ไม่รู้อะครับ
ตอนแรกด่านนี้ผีคือเฮียชีนะเอากุญแจเลย
นี่ครับ ซึ่งแล้วก็จะ
กุญแจให้มาทางนี้ ระวังผีนะ ถูกทางปะเนี่ยเล้ง ถูกแล้วเนาะ
แล้วก็สีแดงไม่รู้อะขวาดิขวาไม่ใช่เหรอ
เล้งตรงนั้น ไม่รู้เหมือนกันอะจำทางไม่ได้
ไม่รู้อะ ทางมันก็วนไป
เพราะเนื่องจากตัว เนี่ย
มันก็ทางเดียวกันนะ
มันก็สามารถออฟได้ นี่แหละ กุญแจจะอยู่หลังนี้ อันนี้มีชาวต่างชาติมาด้วย
ซึ่งกุญแจก็จะอยู่ตรงนี้นะ
ซึ่งรอบนี้เขาไม่ให้เราไขกุญแจธรรมดาแล้วถ้าเราไขเข้าไปมันจะมีอะไรเพิ่มเติมอีก
ทางสั่งทราบนะ
ยายอย่าหลบไม่ได้
เธอจะไปไหนเหรอเธอ
หลบบ้าน
อุ๊ย
อย่า
ผีทะลุ
ผีเกมเนี้ยมันเป็นผีจริงๆ
ทะลุได้ด้วย
อายุ
มันไม่ใช่ปีศาจแต่มันคือผีจริงๆที่มันสามารถทะลุกำแพงได้
จีวร เมื่อกี้เขาเดี๋ยวผมเจอกุญแจให้
ฉันโดนซู
ไปมา
โอ๊ยตายซะเถอะ
มา
เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับเราจะรอดอย่างนี้แล้ว เออ
โดนฆ่าตายเลย อ้าว และไข
ไปกัน
ประตูสำเร็จไหมอ่ะ
เรา ผมแต่
ไขกุญแจได้ไหม
ไขประตูแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดอ่ะประตูแล้วแต่ยังไม่ได้เปิด
ไม่เป็นไร
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ครับขวาขวากับตันขวา
เอาขวาเหรอ โอ๊ย ทางก็ลืมแล้วปกติ
นี่
ถนัดซ้าย มาอันนี้
เราก็จะต้อง เปิด
เปิด
อะไรไม่รู้
พาสเตอร์
หมุนเหมือน chapter 3ในเดอะวิ่งเลยนะ
ใช่โอเค เข้าไปเลย แค่ไปชนประตูแค่นี้คุณก็จะได้รับเหรียญพบกับตะเกียงมาใช้
ใช่ได้เหรียญ 2เหรียญนะครับ
และต่อไป ไปแบบ
ซึ่งเป็นเกมที่คุณจะได้
ด่านต่อ โอเคก็สำหรับด่านต่อไปจะเป็นเขาวงกตหลัง
ตะเกียงธรรมดา
แบบเวอร์ชันใหม่ โอเค เข้าไปกันเลย ซึ่งด่านต่อไปก็เราจะมีเพียงแค่9ชีวิตแล้วเราต้องเก็บ วิญญา ลูกแก้ว 25
แก้วแก้วแก้ว เหมือน
25 ลูกอันน่ะนะ
สมัยก่อนเลยครับแต่ว่าก็
เกมเนี้ยเขาไม่นิยมเลขคี่ เขานิยมเลขคู่อย่าง888 โอเคมาแล้ว ใช้หูฟังเพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้น Taiyo maze Restart โดย Lin Development โอเค เราจะมีเพียงแค่9ชีวิตซึ่ง
โอ้
เป็นสิ่งที่ แกลี่ แกลี่ แกลี่
จุดเกิดนี่จะมีประมาณผมจำจุด
ผมจะใช้
เนี่ย
ตะเกียงไทโยนี่กัน ลืมไปเลยว่า Taiyo maze แบบ nightmare เขาวงกตลักแบบหนึ่งอะ เล้งไปไขกุญแจที่ทางออกก่อนนะ
ผมไขกุญแจไม่ได้ผมบัก
ไปไขกุญแจที่ทางออกโดยถือกุญแจ
ผมสามารถเปิดประตูได้
แล้วก็นี่ได้ ประตูให้กดคลิกจ้า
นั่นแหละผมกดคลิกไม่ได้
เหรอ อ่ะแยกย้าย ผมจะยืนอยู่บนหลังตู้นะ เพราะเนื่องจาก โอ้ยลืมเปิดเสียงเลย อู้
แกจะไปไหนเหรอ
อู้อู้ เปิดมาก็โดนเลย อ๋อนี่ไงมีลูกแก้วหนึ่งอัน
อยู่ซ้ายเหรอ
ผีไปขวา แต่ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อน
อ่ะสวย
ผีบัฟอะคือแบบเดินเร็วมากเลยนะ
โอ้โอ้โห
ครับแต่เราก็หนีได้นะ
แต่ตอนนี้คือเขาปรับให้เดินช้าแล้ว ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้ผีเดอะแฟตเลยเมื่อกี้
มันอาจจะมีบั๊กบ้างแหละสคริปต์เก่า
น่ากลัว
สามารถเอากุญแจจากชาวนาเพื่อหลบผีได้
งั้นคนเลยเหรอ
และอย่าลืมรักษาชีวิตตนเองไว้ให้ดีนะ
แล้วสรุปเรากุญแจจากชาวนาไว้ทำไม
เอาไว้หลบผีไงแล้วถ้าเราถือกุญแจ เราจะวับไปที่ห้องชาวนาทันที แล้วก็เราก็จะติดอยู่กับผนัง แล้วถ้าเราติดอยู่สูงเราก็รอด
อ๋อไอ้บักหน้า
ใช่ มันเป็นบั๊กที่แบบ โอ้โห
จริงๆก็น่าจะช่วยในด่านแบบ hardcore นะ
ผมจะใช้เป็นตะเกียงตัวผมแล้วกัน
แต่ต้องใช้เป็นอ่ะ ซึ่งด่านนี้แนะนำให้เป็นตะเกียงถ้าใครมีตะเกียงนี้ก็ใช้ได้
ไปไขกุญแจตรงทางออกยัง
มันสว่างสุดละ ยัง
อยู่ทางออก
ใช้ไม่ได้
ตูนได้หยิบกุญแจมาไหม
ผมหยิบ
เอาไปไขก่อนเลย
มาคนเดียว
หยิบมาหยิบมา
ไปไขก่อน หยิบมาให้ถือกุญแจแล้วไปไขได้เลยนะ ชิดโอเค
อืม
นี่ไงเปิดได้แล้วเล้งมาทางออกเลย ครบแล้ว
ประตูสอง
ครับ
เปิดอีกทีนึงปิดเปิด
ตอนนี้แค่นี้
โอเค
อืม ว่าประตูสองชั้น
โอเค แค่นี้คุณก็จะผ่านพร้อมกับได้ตะเกียงไม่ใช่แล้ว
แล้วก็เราเดินทำ
เดี๋ยวเราไปดูตะเกียงในที่ล็อบบี้กันดีกว่า
แล้ว
โอเคและต่อไปเราก็จะมาเล่นในด่านของเฮียเลยเนี่ย
เลย
เฮ้ย เล่ง แปลให้หน่อย
ไหน อันเนี้ยนะ
ซอมบี้ลาบีเบช
โอ้ อะ
ไม่
<laughs> เป็นไง
โอ้ย
มันแปลว่าอะไรอ่ะ มัน
แต่ไปตรงตัว
แปล
แปลไม่รู้ว่าแปลว่าไง
ซอมบี้
ซัมบี้เลบิลิเอลิลิโอ้ย
เลบี้
ลิบิบิ
เลบี้
ลิบิบิ
แล้วมันแปลว่าอะไร
ลิบิ ฮะเลย นั่นแหละสิ เอ๊ะ
ซอมบี้ผู้หญิงน่ะ
มันไม่ใช่ lady นะ
เขาก็ทำบี้ เขาก็ทำบี้
ลาบี้ ลาบู
อ๋อมันคือคำวงกตซอมบี้
เขากดปลอม
แต่ปกติถนัดแต่คำว่า maze ไง
เรามาอยู่ด่านซอมบี้เลบิเบน
ในด่านนี้จะเป็นด่านของตัวคล้ายๆมิฮาริแบบเวอร์ชันเก่า คือให้เก็บกระโหลก4อันแล้วมาวางตรงมือนั่นแหละ ซึ่งในด่านนี้จะมีไฟฉายด้วยไฟฉายสว่างมากเลย
แล้ว
แต่ระวังมิฮารินะ
อืม
มิฮาริมันเข้า
โอ้ย
มันคือไม่ใช่นะมันคือด่านนี้อะไรเนี่ยนะอย่าคิดว่า
มุมใส่เหือมุมใส่ ขอบใจที่รอให้จ่ายเดี๋ยวฉันจะไปเก็บ
ไปไปไปมาดิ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 
โอ้ย
ตัวผี
อย่าล่อผีมาหานะ
โอ้ผีโคตรกัน ผีไปแล้ว
มันไปไหน
ผีหยุดเกิดผีผีวิ่งผีไล่ผีโอเค
ล่อผีไปจุดเกิดนั่นน่ะแหละ ตอนนี้ผมจะเอาเทากับแดงนะ
ไม่เลือดหมด
ตูนเก็บดำกับขาวเอา
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะกำลังเก็บอยู่ครับ
ผีหมุนติ้วเลย
แต่สีขาวอ่ะมันอยู่จุดมันเปลี่ยนจุดไง สีขาวมันอยู่ตรงเทาอ่ะ มันสลับสีกันอ่ะ เทากับขาวมันสลับที่กัน
เอ้าผีหาย
เก็บแล้วเก็บแล้ว อ่ะ
เอ้าผีหาย
ไม่ใช่ว่ามุมจับเอ๋มุม
เอ้าอยู่เฉยผีก็หาย
ไม่ใช่ว่ามุมจะเอ๋นะ
เดี๋ยวมาจะเ
โอเคได้มาแล้ว ได้สีเทา
ผีทะลุแมป
ฮะ ผีจริงๆอีกแล้วเหรอเนี่ย แล้วก็สีแดงเหลือสีขาวแล้วสีดำมานะ
อืมกำลัง โอ้ย
แล้วดำ
ตึงตึงได้แล้ว
ผีไม่ผีเอ้า
โอเค ไปชิดเลย แค่นี้จะได้ตะเกียง มาแล้ว
ซึ่งเกียงก็ไม่รู้อะ
โอเคไป เดี๋ยวเราไปที่ล็อบบี้กันดีกว่า
เย่
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ซึ่งเราได้ตะเกียงมาทั้งหมด3ตะเกียงแต่เรามีคนถือแค่2คนเพราะผมเป็นมุมมองแบบนี้เนาะ ซึ่งตะเกียงแรกเอาทายกไปก่อนขอดูแสงชัดๆหน่อย แสงจะเป็นสีขาวคิดว่าสว่างไหม อ้าว
รู้อะ
อ้าว
แล้วหายไปไหน
หายตัว
เล้งหาย
หายตัวแน่ เอ้า เฮ้ย
เล้งหายตัวเล้งกลับมาก่อนอย่าเพิ่งไปไหนดิ
หายตัว ผี
เฮ้ยวิญญาณเฉยๆหาย
โอ้โห อ่ะแล้วตะเกียง
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เคนี่ตะเกียงจะเป็นหน้าของไทโยซึ่งเป็นผีที่ เราโดนไล่นะ แต่ตอนแรกมันเป็นเฮียชิแต่ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนยังไงมา อ่ะต่อไปไทโยเข้ามา อันนี้แสงจะใกล้เคียงกับตัวของตะเกียงโมเตะเอ้ยไม่ใช่ตะเกียงมิโอะถือดูดิ ตะเกียงมิโอะ
อืมโอเคไม่รู้อันนี้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันหนึ่งอะ ตะเกียงลินแบบเวอร์ชัน beta ละกันหัวลินอะหัวลินที่เป็นร่องหนอะ
เฮ้ยผมไม่มีนะ
ที่สว่างเลยอะ
ไหนวะ
หา
ปกติเองใช้ตลอดอะ อันนี้แหละ
อันเนี้ยใสๆเหรอ
อันเนี้ย จะเป็น
ใสๆอ๋อไม่
ใช่อันเนี้ยจะ
ช่างแม่ง
สว่างที่สุดแล้วในเกมแสงเป็นสีขาวแต่ไม่ได้อัด โอเคแต่แสงอันนี้มันจะใกล้เคียงกับอันนี้แต่แค่มันระยะมันน้อยกว่าแล้วตะเกียงอันสุดท้ายถือทุกคนครับ
ไหนกว้างสุด
ตะเกียงอันนี้จะเป็นมิฮาริแบบเวอร์ชันเก่า เงยขึ้นดิเงยขึ้นเงยขึ้น
มีแค่นี้ตาเขียว
โอ้ยฟันกระต่ายอุ้ยฟันกระต่าย
เมดเลมอนเมด
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
เลมอนเมด
Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่ออะไรครับ
เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ
เพื่อที่จะไม่พลาดดูคลิปใหม่
ช่องนี้นะครับ
ช่องอะไรล่ะช่องอะไรล่ะ
เอ๊ะ
ช่อง SKP1 เฮ้ย
เอ้ย
K1
แล้ววันนี้ผมคุณเล้งคุณตูนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย